ถ้าบอกว่าอย่าตีหางก็ไปตีข้างตัวกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวมันโดนหาง
ที่ไม่รู้ skill ตัวเองว่ากว้างขนาดไหนก็หยุดตีก็ได้นะเดี๋ยว
หยุดตีใช้ skill อื่น ulti ยังไม่ต้องยัดก็ได้ถ้าแบบกลัวมัน
ได้
ulti ไปโดนหางอะ ถ้าเบรกได้เราได้ตีฟรี2หลอดเลย
ว่า
แต่ถ้าไปตีข้างตัวคือไม่โดนแน่ๆแบบไม่โดนเลยอ่ะ
ใช่ใช่ข้างตัวดีกว่า
ผมไม่มั่นใจไปตีกับพาราแล้วหน้าหยอก
<laughs> ข้างหน้าก็โดนหัว <laughs> แต่ตีหัวหน่อยก็ได้เออให้พลาช่วยเบรกได้ได้เหมือนกัน
เย้พี่ผมเปลี่ยนชุดคิริโตะคุงแล้วว่ะโคตรเท่ แสดงว่า
ไปซื้อมาเท่าไหร่วะไอ้ดีดาบอะ
หมา หืม
ดาบซื้อมาไอดีเท่าไหร่อะดาบซื้อมาเท่าไหร่
ไปพร้อม
แลกมาพี่
รีบไปเลย
แลกกับธนูมาไงแล้วผมก็ทำของเองไง เพิ่งมาเปลี่ยนบวก13วันนี้พี่ซื้อนอกเอา
ต้องหักหางให้ได้อย่างน้อยสักรอบอ่ะ
สักรอบใช่เพราะว่าเมื่อกี้ขาดนิดเดียวเองพี่ ถ้าหักหางได้รอบแรก
รอบเดียวน่าจะทันเลยอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันจะหายไปอีก 2หลอดอะ
ต่ำสุดคือรอบเดียวอ่ะทัน ทันแบบเฉียดๆแต่ถ้าสองหลอดขึ้นเรือๆไอ้สองรอบขึ้นเรือ
ผมว่า ไอ้ช่วง 9หลอดอะต้องหักให้ได้ด้วยเนอะเดี๋ยวลองดูรอบนี้พี่ไม่เป็นไร
เออ
เอาใหม่ แล้วก็แค่ระวังระวังกันอย่างเดียว พี่หอมมาปะ
ง่ายๆตอนที่มันเหลือหางอ่ะคนที่เป็นเวทอ่ะหยุดไปเลยดีกว่าเพราะเวทแม่งไกลแม่งแรง
ไปตีข้างตัวเลยขาหน้าเลยก็ได้
ตีข้าง
ๆ ตีขาหน้าได้ตีขาหน้าเลยขาหน้าไม่โดน
ข้างตัว อืม
วิ่งกลับมาทัน
แน่ๆไปตีขาหน้าได้
มุดรีบัฟใหม่ดิ
เก็บสกิลใหญ่ๆไว้ เพราะ
เหลือ100 วิเอง
ใช้เดี๋ยวมันโดน
โอเคปะ
สรุปนี่ไม่น่าไปแยกยิงน้ำแข็งน่าจะรวมกับเพื่อนน่าจะอันนี้
จะไวกว่าใช่ไหมพี่
มันต่างกันวิสองวิเองไม่คุ้มเท่าไหร่เอาอันติไปตีมังกรเลยก็ได้
อืม
มาลุย
สองครับ ซ้ายครับ
เดี๋ยวเรามี damage หาง ตีไม่โดนเลยไอ้เหี้ย
โดนสโลว์ด้วยเนี่ย
ไม่เอาเลย
ลองก่อนนะ
เอาลุย
สองครับ
ทำ
สอง ตาแข็งไม่มีต่อ
แล้วเรา
มา
เนี่ย เจาะโบ ติดแสงซี550,000โคตรแรง ขนาดไม่มีแช่
ไม่มีครับนะ
ลองครับ
เอาตอนไหนครับดู
เจาะเจาะ
ลงแล้วลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว ลองดูได้ได้อยู่ทันอยู่ทันอยู่ ตอนหมา
มาเล่นเฟสสองโอเค
ไปสอง ยัดเต็มเจาะให้โดน
นี่น่าจะผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย
ตาครับ
ไปแล้วไปแล้ว
เออใครคลิกซ้ายค้าง
ผมจะเข้าป้อมแม่งบวก
ไปเข้าห้าเรามึง เข้าหมาด้วยนะ
เออ เอ้ยไม่นะฮะเดี๋ยวมาสับกับกู
โอเค
รีบกูอ่านมา
มันจะได้แล้วมันจะได้เลยมันจะได้แล้ว
จะได้แล้วนะจะได้แล้วนะมุกจะได้แล้ว
อ่านอะไร
เอาต้าเลยพี่
สี่ออกครับสี่ออกระวัง
ไอ้กูไม่ไปด้วยนะเพราะว่ากูรอยิงกันนะเออ
ได้แล้วนะได้แล้วนะ
เล่นรอบสอง
เนี่ย
รอบ
ไหวลุย
รอบบันไดรอบหน้าเนี่ยต้องเล่น
สองรอบ
ไม่มีไฮนะพี่แดงไฮนะ
ไม่
ตีหัวมันแรงขึ้นด้วยที่มันเอสคอร์
ตาครับตา
ตา ขยับต่อ แม่งดิ้นด้วยตาเนี้ย เหี้ยดิ้นสี่รอบ
ไฮต้องเก็บประมาณนะ
เตรียมหอก
ตา
หนึ่ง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 
อย่ามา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 
ไหนครับป้อม
ไม่เป็นไรเราตายได้อยู่ เดี๋ยวพาไปฮิวได้
แล้ว ป้อมไหนครับ
เอ้ยตรงกลางคนช่วยหน่อย
ดูเลือดดูเลือดพี่หอม
ป้อมสาม
เลือดมังกรเฟส5
85 85
ยัง พอดีคลิกขวามันไม่ขึ้น
มันดิ้นบ่อยว่ะรอบนี้แม่งดิ้นโคตรบ่อย
เออ อุ้ย
เนี่ยมันดิ้นไปต่อเรื่อยๆเลย
คลิกขวาโดนนะครับ ตานะ
ตายแล้วหมด มาเลยมาเลยพี่65ละ
ลากมาเลยลากมาเลย
ลากไปลาก
สองยิงก่อนนะครับ
สองยิงก่อน
เฮ้ยผมมี SL นะผมมี SL ผมขอ SL ดีกว่าเมอร์
โอเค
โอเคโอเค
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
เอามดเอาบับดำเลยมด
ไม่เอาเลยอุ้ย
จ่อครับ
ตายให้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 ตาย
จ่อต่อแล้ว ไม่
เหลือ3 วิเหลือ3 วิ
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยว
พอยิงต่อยิงต่อยิงต่อ
พอ เอาป้อมยิงเลย
สไปนะสไปนะ
มา
ทำไมหมามันอยู่นี่วะ
ระวัง
ไม่ยอมไปสักทีวะ
บึ้ม
ยกบอก
<laughs>
ปักฮิวป้อมห้านะ ปึ๊บ เฮียติดป้อมไหมเนี่ย
รักกัน
ต่อไป
ระวังหมาหอนด้วยนะ
เดี๋ยวมาจะหอนนะ
เฮ้ยลืมยกโล่
หมดแล้ว
ไปเลย
สามสามสาม
มาเลยพี่มาเลยลากมาเลย
ตาตา
ตาครับตาครับตาครับตา
มดหลบก่อนนะมด
หมาโดดนะระวัง
มดรีบปั๊บเลย
บึ้ม
เอาตานะ จอดทำแม็กเลยนะ
เฮ้ยเข้าเลย
ผมยิงต่อนะ
เอาเลย
น่าจะพออยู่ผมยิงต่อนะ
FU ยิงต่อไหม FU ยิงต่อไหม
เหมือนที่จริงไอ้จังหวะเมื่อกี้อ่ะ ตี
ออกแค่สองคนก็ได้
เออยิงกันต่อได้
ไปไป
ถ้าออกปักเสาปิดไอ้เหี้ยจะปักเสาฮิว
ได้หมด
ออกช้าไป
รู้ตัวว่า
อ่ะเดี๋ยวรอมันเสร็จผ้าก็สลับกัน
ให้มันได้ก่อน ให้มันได้ก่อน
ไม่ใช่ อันลืมทำซับบิกที่ขาวอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่นับชุดไม่นับอยู่แล้ว ชุดมันไม่ได้นับพี่ อีกตอนเนี้ย เท่ากันหมด
ต่อไปนะครับ
รอมันได้ก่อนรอสลับ ไม่ดิ้นว่ะแต่รอบนี้มาเร็วแล้วเนี่ย8 นาทีเองนะเนี่ย
เดี๋ยวกี่หลอดนะกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะ
ได้นี้แล้วก็เดี๋ยวก็ลงแล้ว
5ครับ 75ครับ
มันจะได้นะครับ ตามออกนะ โอเค ได้สุดท้ายครับ
เนี่ย ได้สุดท้ายแล้วลงแล้วยังไม่ถึง10 นาทีเลยเอารีบยิงขึ้นลง
นี่15หลอดใช่ไหม
ใช่15 หลอด
ตา
ตาครับ
ตาไปพร้อมเข้า ผมยื้อมา อีกพันอยู่
ผมก็ลงของฟ้าฟ้าเลย ถ้ามันก็ลง เราวิ่งไป
เฮ้ยรอบนี้ลงว่ะรอบนี้ลงไวว่ะพี่แดน
น้องภาวนาย้ายมันดิ้นแบบเนี้ย
ถ้าตอนนี้มึงไม่ดิ้นนะไอ้สัส
อ่า
ไม่ปกติเราลงเกือบ 11 นาทีเลยนะ
รอมันสไปค่อยคลิกขวาก็ได้นะถ้าเกิด
ยาวยาว
น่าจะตาแล้วปะน่าจะตา
ไม่ตายหรอก โอเค ผมไปแล้วนะ
สไป
ไปสไป
เตรียมหลบกันด้วยอย่าอยู่กลางนะ ลงแล้วนะลงแล้วนะลงแล้วนะ
ลงนะหลบนะหลบนะหลบนะ โอเคมุดเหมือนเดิมนะมุด ไป พี่แดนเจาะนะ
ได้ พี่จอให้ จอครับ มาแล้ว
โอ้ยน้ำแข็งมันอยู่นี่เหรอ
ย้อนแล้วย้อนแล้วพี่ ไม่ต้องรอแล้ว ไปเลยครับ
ขวาให้ละ
ได้นะได้นะระวังได้นะ ได้นะ
มีเจาะมีเจาะ
หมดเดี๋ยวไปรอลากต่อ
เอาก็หาเดี๋ยวเอาเสร็จ
รอลากรอลาก เดี๋ยวผมไม่มีบัฟมือว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กำลังไปเดี๋ยวไปรวม
รวมตรงนี้ก่อนแล้วล่ะ
วิ่งไปไหน
หายไว้หน่อยนะคนหนึ่งใครก็ได้
เดี๋ยวพี่ไอ
เวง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 
โอเคไอเลยครับไอเลย
โอ้ย
จอครับ
เออไม่ตีเล่นกับ
อย่าผลักกู
เดี๋ยวเคาะหางอีกนิดนึงแล้วเก็บไว้เลยนะ เดี๋ยวพี่แดนอัดแล้วก็พี่น่าสามคนน่าจะเอาหางลงก่อนนะพี่ เดี๋ยวเคาะลงอีกหน่อยนึงนะพี่ถ้าคนอื่นไปตีข้างตัวนะเดี๋ยวบอกนะ
ถ้านูเบรกมันน้อยนะน่าจะให้คนอื่น
ได้พี่คนไหนก็ได้
เราจะตีข้างตัวให้
แต่ตีห่างไปอีกหน่อยข้างหางไปเรื่อย มดเตรียมตัวไปลากด้วยนะ
ระวังล่างข้างล่างข้างล่างมีระเบิด
มดไปมดไปเลยจะระเบิด เอ้า
เอา
หาลบ
อ๋อระเบิดโดนห้า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยว ไม่แพ้แต่เวลา
อะไรก็
แข็งแข็ง
เออ
ไปเลยไปเลย
อ่า ใครเป็นขี้วะ
เดี๋ยวลงมาน่าจะเข้าป้อมต่อระวังนะ ยัดแถมไปก่อนนะ เอาเดี๋ยวก่อนพี่ จะบินแล้วอ่ะไม่ต้องก็ได้
หลอก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรตัดสินใจช้าไปไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมก็นึกไม่ทันว่ะพี่มันหลายอย่าง
เอาไม่มีคนยิงโอเค
ตีขวา
ยิง
เอ้ยโดนไหมเนี่ย
ขยับ
ตีขวาครับ
มัน9หลอดมันต้องมีก็ลืม
โดนโดนโดนเคเคเค หันมุมกล้องสัญชาตญาณล้วนๆยังมองไม่เห็น
มาต่อเลยครับเดี๋ยวพี่น็อตเตรียมตัวลากด้วยนะยัดก่อนได้นิดนึง
พี่ กำลังเข้า
หายไว้ได้นะพี่แดน
พี่ไม่อายพี่ไม่อาย
ไปเลยรอลากเลยครับพี่น็อตพี่แดน
ไอ้เหี้ย พี่ต้องออกล้อลากอะ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่ลาก แถมไปได้ครับ เพราะห่างไปยาวๆเลยพี่
แม่เอฟเฟกต์มาอย่างรวดเร็ว
<laughs> มันอย่างเงี้ยแหละพี่ทำเวลาแต่ตอนนี้เวลาดี13นาทีปกติตรงนี้ประมาณ14ครึ่ง
ต่อนะ
เคาะห่างไปเลยพี่ แล้วเดี๋ยวเรารอไปเบรกตอน5หลอดก็ได้
ถ้าหยุดปุ๊บถ้ามีคนบอกหยุดตีข้างตัว
ใช่ไปตีข้างตัวกันเลยนะถ้าบอกหยุดอะต้องหยุดนะครับ
ต้องหยุดนะ
ยิงป้อมยิงป้อม
ป้อมครับ พี่น็อตยิงเลยเดี๋ยวกำลังไป
ที่ขวา
ที่ขวานะ
พี่ไปเดี๋ยวรวมไฮครับ ไฮครับ
ไปเลยพี่
ต่อ
เตรียมตัวไปลาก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 
รีบเอาไว้ลง
มาแล้วนะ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  เอ
ห้ามตีหางนะ
หางเก็บเลยหางเก็บเลยเดี๋ยว ลงหลอดนี้แล้วแล้วเคาะเลยไหมข้างหลอดนี้ไหมพี่
ไอ้บล็อกหลุดบล็อกหลุดหายแล้ว
ก็
ลงหลอดระวังระวังเป่าข้างนะ พี่เวลากำลังสวยเลย
ห้ามตีหางเด็ดขาดทุกคน
3 วิ3 วิ3 วิ ลงแล้วลงแล้วลงแล้วเอาเลยเลย ยาก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวรอหันแป๊บนึงได้ปะ
ความดันมันจะลด
ทำได้เอาแล้วเอาแล้วเอาเลย
เดี๋ยวข้างตัวนะข้างตัวนะ
อย่าไปตีห่างไปข้างตัวไปข้างตัวไปข้างตัวทุกคน
ตั้งตัวอยู่นี้เลย
อืม
เดี๋ยวอาร์ตมึงตีไหวใช่ไหมหางอะ
อัดเตรียมอัดเตรียม
ไปยัง
เอา
เอา
ไอ้เหี้ยไม่พอว่ะสองคนไม่พอ
ไม่เป็นไรเฟดหน้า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 
ข้างตัวข้างตัวตีข้างตัวได้
ข้างตัวล้วนๆเลยนะข้างตัวล้วนๆเลยนะ ห้ามพลาดนะ
ใครที่รู้ว่าสกิลหมู่ห้ามตีเดี๋ยวให้คนอื่นจัดการเอา
ขวาคลิกขวา ข้างตัวล้วนๆเลยนะห้ามไปยุ่งกับหางเลยนะ มันเหลือทีเดียวลงแล้ว
กิด คิวเดียวเลย ไปขาหน้าเลย
มวกเลยพี่
อ่
มวกเลยพี่
ขาหน้าเลย
า
โอเค
ต่อผมต้องการบัฟต้องการบัฟ
ขาหน้าเลย
ขอบัฟท่านนะครับ เข้ามาก็ได้
กดอันติ หายแล้วโดนละ
ระวังติดกันนะระวังติดกัน
ร้านมึงตีไหวไหม เพราะว่าถ้าหางตกปุ๊บ
ล่างน้ำแข็งล่างน้ำแข็งเฮ้ยล่างน้ำแข็งเฮ้ย
น้ำแข็งครับ
ดวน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 
ออกมาแล้ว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 
หลังอาทีนี้เดี๋ยวกูเคาะให้ตอน3หลอดเดี๋ยวกูเคาะให้ ทันทันทันเวลาทัน
ห้ามตีหางเลยขาด
ข้ามได้ข้ามได้ทันเลยข้ามได้ทันเลยจบรอบนี้เลยไม่เหนื่อยเลยทุกคนขอแค่ข้ามข้างตัว
เฮ้ยไม่ใช่ป้อมนี่หว่าไอ้เฮียกูยืนป้อมทำไม
หรือว่า
ใช่เดี๋ยว3หลอดพี่แดนสามหลอดช่วยกันนะ
วะ
ทำตีนะ
ได้ได้ พี่ตีขาหน้า
เอาแล้วเอาแล้วไป
เฮ้ยใคร
ขา
อย่ายุ่งห่างได้ไหมขอร้อง
ขาหน้า
เอาหน้าเลย ยัดเลยครับยัดให้มันลง
หัวแม่งเลยยิง
มาพี่แดนมาพี่แดนมา
พี่เตรียมอะไรได้พี่เตรียมอะไรได้เรามันนี่ก่อนเรามันปีก่อนเอา
เข้าหัวเข้าหัวพี่เข้าหัว
กูหมุนหัวเลยกูหมุนหัวเลย
เออ สวย
กูไม่พาราแล้ว
ไม่มีอะไรเอาเลยเอาเลยยัดให้หมดยัดให้หมด
เอาเลยยัดเลยหมดเลยไม่มีอะไรแล้วมียาวยันสองหลอดยันหนึ่งหลอดเลย ยาวเลยยาว
มีบิยอนบอก
ย้อนเอาเลยย้อนเลย สวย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 
เฮ้ยเบียร์หนี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแบ็คก่อนแบ็คก่อนพี่มันไม่บินแล้ว
รวมตีหางเลยรวมตีมันอยู่หางแล้วเวลาได้อะไร
ยาวเลย เวลาตายแล้ว เดี๋ยวหนึ่งหลอดขึ้นไปนี่นะแข็งไว้ก่อนหนึ่งหลอดขึ้น
แทงก่อนแทงก่อน
ไป ยิงไปยิงไปยิงไปยิงตัวมันยิง ยิงก่อนยิงให้ลงเร็ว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 
SL SL ไว้ก่อนเลย
เวลาได้เวลาเหลือๆแล้วสบายผ่านแล้ว
อาจจะได้ระดับเอสด้วยนะถ้าตายกันไม่ตาย มุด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 วิ่งเข้ามาอีกทำไมเห็นตรงมุดวิ่งหนัก
ไปยัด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 โดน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 
อะไรอะมีคนเผลอใจเหรอ
จ่อแล้วจ่อแล้ว
เรียบร้อย
สวยเว้ยได้ฉายากันละสวยมาก
ไอ้เหี้ยข้ามเฟสเดียวอ่ะอัดเปลี่ยนเกมอ่ะ
ผมบอกแล้วมันต้องข้าม
แค่เฟสเดียวเองนะ
บอกเลยเมื่อกี้ไอ้อาร์ตทำโป๊บปุ๊บกูรออันตีหมุนหัวก็อย่างกับพาราอย่างเงี้ย
กูไม่มั่นใจอ่ะพี่แดนไลน์ได้กูแฮกกิ้งสแตนรอแล้วไอ้เหี้ยกูเหน็บจักรแลรอแล้ว
คือพี่ต้องหันดูหัวมันด้วยไงให้ปีกมันนี่ว่าเดี๋ยวเผื่อเอ้า
เอว่ะพี่
เฮ้ย
มันต้อง combo มันต้องมีคน combo ถ้าจะเอาเอ
อืม ไม่เป็นไร ได้เอส
ไม่เป็นไรเราได้ S ก็ยังดี S มันได้เป็นอะไรวะพี่ P attack วะ
เอ็มแท็กเอ็ม
ได้ M ไอ้
ได้ P
ได้ M attack ถ้าเป็น S
P P P พี่ หมายถึงว่าเนี่ยหมายถึงตอนเนี้ยเราได้
P มัน 18
P
เออได้พี
อ๋อตอนนี้เราได้ P
หน้าอ่
เอสแล้ว
ตอนนี้เราได้
า
นู่นเอ็ม
P
อาคมอัน
ใครเปิดครับเชิญครับ
ไม่ใช้พอดี เอาเลยเอาเลยผมได้หมด
เอ้ยให้เมอร์เปิด
เดี๋ยวถ้าเราเดี๋ยวเราค่อยทำกันใหม่
ให้เมอร์เปิดไหมเพราะว่าเมอร์กำลังจะขายตัวนี้ทิ้ง
<laughs> ยอตัวใส่วิ่งมาเปิดนะ
ทิ้งตัวเลย
อ๋อคือแบบว่าส่วนมากแบบพวกที่จะได้ของก่อนชิงเงี้ยอะไรเงี้ย
ได้ใช่เปิดละ
เฮ้ย
เงียบกิ๊บ อะไรอ่ะ
พี่อะไรแม่ง
เฮ้ยซะดังเลย
ไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเฮ้ยไว้ก่อน
เฮ้ยไว้ก่อนเลย
โอเคไม่มีไม่มีไม่มีดูแลดูแล
โอ้ย
ก็หารสมุดแล้วกันพี่โค้ดหารไหม
อ่า อ่าโค้ดมันรวมติดตัวก็ได้คนละสอง
โอ้ อ่า
ถ้าแบ่งกันอ่ะมันจะได้พอดี
ใคร
งั้นแบ่งโค้ดคนละ2ทอยเลยใครได้2แล้วหยุด
ใครได้แล้วกดผ่านใครได้แล้วกดผ่าน
อ่ะ
อืม
โอเค
ใครได้โค้ด2อันแล้วหยุดผ่านแล้วสมุดก็ขาย
แล้วก็